สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขเด็ดลอยเด่น หลั่งไหล ส่องเลขอ่างน้ำมนต์ อาศรมฤาษีเณร คอหวยไม่ผิดหวัง เลขลอยจับกลุ่มชัดๆ 15 สิงหาคม 65 ที่อาศรมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ หมู่ 4 ตำบลโพแตง อำเภอบางไทร พระนครศรีอยุธยา พบว่ามีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ปางก้าวหน้า สูง 16 เมตร พ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุด กุมารทองเจ้าสัวเฮง เจ้าแม่ตะเคียน พระพิฆเนศ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ภายในอาศรม เพื่อขอโชคลาภ หลายคนเดินทางนำพวงมาลัย ดอกกุหลาบ ฟักทอง และน้ำแดง แก้บน หลังจากที่เคยมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ และประสบความสำเร็จ ส่วนที่ศาลาบุญช่วย หน้าพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธ ประชาชนเดินทางไม่พลาดที่จะไปดูตัวเลขที่เกิดจากการหยดน้ำตาเทียนสีแดง เป็นตัวเลขที่เกิดจากการประกอบพิธีโบราณ ตัวเลขลอยจับกลุ่มจับคู่กันคือเลข 78 04 และ 95 โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ